สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่อง การทำตลาด และการทำ ลงมือทำจริงนะครับ ในการ สร้างรายได้ นะโดยการสมัครซื้อ ใช้ส่วนตัวและแนะนำหุ้นส่วนนะครับ ในการทำธุรกิจของเรานะครับ แผนงานของเรานะครับ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมวิรพันธ์ศรียานะครับ ในการทำธุรกิจนี้ มีผู้แนะนำนะครับคือคุณสุภกรคุณสุพิชาชัยยศครับ นักธุรกิจระดับ ทับทิมนะครับ เป็นผู้แนะนำผมในการสร้างธุรกิจ นะครับ สำหรับผมก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ผมได้ ปรับกลยุทธ์ในการทำตลาดนะครับ เป็นแนวคิด ส่วนตัวนะครับเป็นการแนะนำส่วนตัวนะครับ หลังจากนี้ไปคือเป็นแนวคิดของผม ในการทำธุรกิจในยุคออนไลน์ล้วนๆนะครับ เรามาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็มีวิดีโอแนะนำนะครับ การทำงานของ PowerPoint ตรงนี้นะครับที่ผมนำเสนอเนี่ย ก็ ใช้นำเสนอผ่านมือถือได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ท่านอาจจะเปิด ดูตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นการแนะนำนะครับ เนี่ย
ผม
ผมทำแล้ว
ได้ดำเนินการ
ก็
สร้าง
ลองเปิดดูนะครับ
แผนการตลาด
เป็นการแนะนำ
แผนการทำงานนะครับ
จากสไลด์ที่สองได้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองเปิดให้
สามารถเปิดได้ทางมือถือได้เลยนะครับ เป็น PowerPoint ออนไลน์นะครับ
ดูจนจบก่อนนะครับก่อนจะไปสไลด์ที่สามนะครับ
ถ้าเรา
แต่ตรงนี้ผมจะ
คลิกก็ได้นะครับ
เลยไปสไลด์ที่สามเลยนะครับสมมุติว่าเราดูจนจบแล้วนะครับ
คลิก
สไลด์ที่สามนะครับเรามาดูนะครับ การเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ระบบแผนงานทำงานเป็นทีมนะครับ เราจะทำงานเป็นทีมนะครับทุกวันนี้ เรา เราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับมีทีมร่วมทำงานด้วยกันนะครับระบบเราออกแบบไว้นะครับ เรามาดูให้เห็นภาพนะครับก็คือแบบเดิมก็เหมือนกันสตาร์ทรถนะครับเห็นไหม สตาร์ทรถใช้กุญแจมือ ใช้กุญแจนะครับ ในการสตาร์ทคือคือระบบเก่านะครับแต่ยุคปัจจุบันนี้เขาใช้แบบสัมผัสแล้วนะครับ เราก็ผสมผสานกันหลักการมันคล้ายกันแต่การพัฒนาอาจจะเปลี่ยนไปไม่ต่างกับการทำธุรกิจของเรานะครับ จุดตัดสินใจให้เราเห็นภาพขึ้นอีกนิดหนึ่งก็คือ เหมือนเราอยากถูกลอตเตอรี่นะครับแต่เราไม่กล้าซื้อ เราก็ไม่มีโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่แน่นอนนี่คือคือความเป็นจริงนะครับเราต้องต้อง เน้นตรงนี้ให้เห็นภาพด้วยนะครับเพราะบางทีเรามันเขาเรียกอะไรมันมันนึกไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ การเริ่มต้นในธุรกิจเรานะครับ ต้องสมัครเป็นนักธุรกิจเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกเฉยๆสมัครร้อยเดียวนี่คือแค่ใช้สินค้าไม่สามารถทำธุรกิจอย่างนี้ได้นะครับ เราต้องสมัคร เป็นนักธุรกิจคือ เก้าร้อย บาท การซื้อเป็นหุ้นส่วนนะครับในการทำธุรกิจ ระบบเราก็ออกแบบแค่สมัครซื้อใช้ชอบแชร์นะ สมัครซื้อใช้ชอบแชร์บอกต่อนะครับ มาถึงตรงนี้ถ้าใครสนใจอยากสมัครก็สมัครคลิก ตรงที่คลิกเลยเลย หรือตรงที่มี คนยกนิ้วอ่ะการตูนยกนิ้วนะครับ คลิกเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ การสมัครก็ ชายหรือหญิงหรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่อยากมาเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาหน้าตา นะครับเพศสภาพก็รับครับไม่เกี่ยวนะครับ ขออย่างเดียวอย่าพึ่งเขาเรียกอะไรอย่ามีรหัส ถ้ามีรหัสแล้วก็สมัครไม่ได้นะครับ มีกฎของธุรกิจ นะครับ ต้องยังไม่ได้สมัครเท่านั้นถึงมาสมัครร่วมธุรกิจได้นะครับ ก็สมัครเข้าไปก็ใช้ สิบสาม หลักตรวจสอบดูได้ครับว่าเราสมัครหรือยังหรือติด สมาชิกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผ่านไป นะครับ เรามาดูยุคปัจจุบันนะครับ มาขยายความกันนิดหนึ่งนะครับ ยุคปัจจุบันคือการใช้ เอ ไอ นะครับ เราก็มาดูว่า ในโมเดลธุรกิจของเรานี่เกี่ยวกับ เอ ไอ มีอย่างไรบ้างนะครับ นอกจากการทำงานส่วนบุคคลแล้วธุรกิจยังสามารถนำ เอ ไอ มาเป็น แกนหลักในการสร้าง รายได้และขยายกิจการ ได้อีกด้วย เชื่อมโยงกับภาพโมเดลธุรกิจของคุณ คือเราสามารถนำ เอ ไอ เนี่ยมาปรับใช้ในการนำเสนอก็คือเกี่ยวกับการสมัครการซื้อใช้ชอบแชร์บอกต่ออะไรเงี้ยเราก็ไปค้นคว้าใน เอ ไอ ได้นะครับ แนวทางยังไงจะให้คนสมัคร หรือคนซื้อใช้อะไรเงี้ยเราก็ไปขยายความให้ เอ ไอ เป็นคนวิเคราะห์ให้เราได้ นี่คือการปรับใช้นะครับ ก็ที่วันนี้ผมใช้ของ เอ ไอ ก็คือของมนัสนะครับ นะมนัสนะครับในการทำธุรกิจ ก็ลองไปเซิร์ชดู สมัครขยายความนะครับ นี่ผมก็ใช้ เอ ไอ ในการขยายความให้นะครับ ในการต้อนรับและให้ข้อมูล ผู้สนใจเบื้องต้น ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่เห็นไหม การสมัครของเราระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสมัครได้เลยนะครับ ซื้อใช้นะครับ คือสามารถวิเคราะห์ข้อมูล ลูกค้าเพื่อแนะนำสินค้าให้ตรงกับความต้องการ แต่ละบุคคลนะครับเป็นการ สินค้าเฉพาะบุคคลนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะใช้ สินค้าต่างกันนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับเฉพาะบุคคลเราสามารถ เอ ไอ ในการประกอบได้ เป็นการเพิ่มโอกาสในการซื้อสินค้านะครับ ตัดสินใจซื้อสินค้าว่างั้นเถอะ ชอบคือวิเคราะห์การ วิเคราะห์ความคิดเห็นของลูกค้านะครับจากรีวิวโซเชียลหรือทำความเข้าใจกับลูกค้าโดยตรง ชอบอะไร และให้ปรับ ปรุงสินค้าหรือบริการเนี่ย เขาชอบยังไง นะก็ดูใน รีวิวใน Facebook หรือใน TikTok อะไรก็ได้นะครับเราก็มาปรับใช้นะครับ บอกต่อก็คือการสร้าง เขาเรียกอะไร การสร้าง เครื่องมือหรือ หรือ ลิงก์ สำหรับ ช่วยสมาชิกในการทำการตลาด ออนไลน์ได้ง่ายเช่นสร้างเว็บส่วนเว็บส่วนตัว สร้างคอนเทนต์ สำหรับแชร์อัตโนมัติ นะ หรือ กระทั่งยิงโฆษณาแต่บริษัทไม่ให้ทำนะครับยิงโฆษณา แต่แชร์ลิงก์นี้ได้นะครับไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับแต่ลิงก์จากบริษัทเลยนะครับเราก็ บริษัทจะมีลิงก์แชร์ให้สินค้าแต่ละตัวสังเกตดูใน หลังจากเรามีรหัสแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับสามารถแชร์ได้นะ Copy ไปแชร์ได้นะ เรามาดูหลักสูตรที่เราทำการสอนหรือแนะนำ มีดังนี้นะครับ นี่หนึ่ง หลักๆเลยนะครับแนะนำการสมัครออนไลน์ทำอย่างไรนี่ เราก็จะสอน การใช้การสมัครทำอย่างไรเข้าไปตรงไหนลิงก์ตรงไหนนะครับตรงนี้เราจะสอนจะแนะนำนะครับ ถือว่าเป็นการสอนนะครับเป็นการแนะนำ ช่องทางให้ให้เราเข้าใจเวลาเราไปแนะนำคนที่สนใจจะทำยังไงนะหรือเราก็ ทำให้เห็นช่วยทำให้เข้าใจพูดง่ายนะครับ สองแนะนำการซื้อสินค้า ด้วยระบบ <coughs> โทษครับ <coughs> ขอไป <coughs> ขอไป อาจจะคอแห้งเดี๋ยวกินน้ำก่อน การแนะนำนะซื้อสินค้าด้วยระบบ จัดซื้อทางออนไลน์นะครับแล้วก็จะสอนการ เข้าไปซื้อสินค้าสนใจตัวไหนคลิกสั่งซื้อ จ่ายเงินผ่าน แอปมือถือ ง่ายๆอย่างเงี้ยครับเราจะเป็นจะเป็นการแนะนำให้เข้าใจแล้วก็ สอนโดยตรงเลยนะครับให้เข้าใจเลย ยังกระทั่งโอนเงินแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ถึงส่งถึงบ้านอย่างเงี้ยเราจะต้องแนะนำนะครับ สาม การแนะนำการแชร์ข้อมูลหรือแชร์ลิงก์สินค้าออนไลน์ ทำอย่างไร อันนี้เราก็สอนกันเราก็แนะนำมี บทความมีข้อ ข้อมูลต่างๆที่เราแนะนำในทางบล็อกก็เยอะนะครับเราก็แชร์อย่างไรทำอย่างไรเนี่ยเราสอนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ประมาณสามหัวข้อหลักนี่แหละในในการนำเสนอนะครับ ทำสามอย่างนี้สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในระบบเรานะครับในการทำงานนะครับประมาณนี้เลยนะ ทบทวนครับ หนึ่ง สอง สามก็คือหนึ่งสมัครสองแนะนำสินค้าสั่งซื้อสินค้าสามการแชร์ประมาณนี้ครับสามหัวข้อเลย อ่าเรามาดูต่อไป อ่าเรามาดูต่อไป เรามาดูพูดถึงอ่า เขาเรียกอะไร หัวข้อ ขยายความนี่ ตรงนี้ผมก็ได้ขยายความมาจากไอเขาเรียกอะไร เอ ไอ นะครับเป็นคนขยายให้นะเนี่ย เป็นการเอ่อช่วยเรา ขยายข้อขยายความหมาย นะ พูดง่ายๆคือขยายความหมาย อ่า เอ็ม แอล เอ็ม นะเรามาดู บทนำแนวคิด การตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม และโอกาสนะ เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือ Multi Level Marketing เอ็ม แอล เอ็ม หรือการตลาดแบบหลายชั้น เออหลายระดับ คือรูปแบบธุรกิจที่สมาชิกสร้างรายได้จากนะมีมีมีดังนี้คือหนึ่งการขายสินค้าหรือบริการโดยตรงนะขายโดยตรงนะครับเราก็ได้ ค่าการตลาดนะครับเพราะเราไปซื้อราคาทุน ขายราคาเต็มนะ ส่วนแบ่งจากยอดขายสมาชิกในเครือข่ายก็คือสมาชิกก็ซื้อราคาสมาชิกไปแต่เรามีคะแนน บริษัทเก็บคะแนนในส่วนสมาชิก ให้ให้เราอีกนะครับ การขยายเครือข่ายผ่านแนะนำสมาชิกใหม่ ก็คือสมาชิกใหม่ก็คือ สมาชิกใหม่อาจจะแนะนำนักธุรกิจให้เราก็ได้นะครับ <laughs> นี่คือความเป็นจริงถ้าเขาประทับใจสินค้าหรืออะไรต่างๆเขาอยากทำธุรกิจก็ปรับเป็นนักธุรกิจก็ได้นี่คือการขยายเครือข่ายจากสมาชิกนะครับ โอกาสในการสร้างรายได้และความมั่นคงนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้เสริมหรือรายได้หลักนะครับหลายท่านก็เป็นรายได้หลักแล้วครับเริ่มเริ่มก็รายได้เสริมต่อไปก็มีรายได้มากขึ้นแซงงานประจำก็อาจจะเป็นรายได้หลัก พัฒนาทักษะการขายหรือบริหารทีม นะครับสร้างเครือข่ายธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่องอ่า อาจจะมีเสียงเด็กร้องนะครับเพราะมันอยู่ในแฟลต บรรยากาศ เราทำธุรกิจก็เป็นอย่างนี้แหละ เป้าหมายของการแผนการตลาดนะครับ ก็คือมุ่งเน้นเครือข่ายที่มั่นคงนะครับ ระบบเราก็ต้องการความมั่นคงนะครับ เราจึงสร้างระบบ เดินตามเข็มนาฬิกาให้เห็นภาพอย่างนี้ก็คือการซื้อใช้ส่วนตัวหนึ่งออเดอร์ต่อเดือน การแนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสต่อเดือน การขยายเครือข่ายให้ครบสิบสองรหัสภายในหนึ่งปี นี่คือเรามีเป้าหมายมี มีวางการวางแผนมี step ชัดเจนนะครับ เพื่ออยากให้ให้ธุรกิจเราเติบโต พูดง่ายๆนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ บทบาทของคุณในการซื้อใช้ส่วนตัว นี่คือ เอ ไอ ขยายให้เห็นภาพนะครับ คือ พูดง่ายๆคืออธิบายให้เห็นภาพนะครับ ก็คือการประกอบคำว่าซื้อใช้ส่วนตัวนะครับ การซื้อใช้ส่วนตัวออเดอร์ หนึ่งออเดอร์ต่อเดือน พื้นฐานสำคัญของแผนการตลาดนี้ โดยสมาชิกทุกคนซื้อสินค้าหรือบริการเพื่อใช้เองหนึ่งออเดอร์ต่อเดือน มูลค่าขั้นต่ำตามบริษัทกำหนด อันนี้เราไม่ได้กำหนดนะครับ แต่เราให้เห็นภาพคือแล้วแต่เรา นะอย่างตัวอย่างเราก็ให้กำหนดร้อยคะแนน ก็เป็น guideline เท่านั้นเอง เราจะมากน้อยกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เป็นการสร้าง ยอดพื้นฐานในการสร้างธุรกิจก็คือการเป็นเป็นตัวอย่างเป็นการพื้นฐานในการใช้สินค้านั่นแหละ อยากให้เราได้ใช้สินค้าได้สัมผัสสินค้าเท่านั้นให้เห็นภาพอีกนะครับ ประโยชน์ของการซื้อใช้ส่วนตัวนะครับ ได้ใช้สินค้าคุณภาพดีในราคาสมาชิกอ่า สร้างความเชื่อถือในการแนะนำสินค้าเออใช่นะครับ มันจะมีประโยชน์นะครับ รักษาสถานะสมาชิกและสิทธิประโยชน์นะเราอาจจะได้ส่วนลดอะไรต่างๆ รักษาผลประโยชน์ของเรานะครับ มีคุณสมบัติในการรับโบนัสและผลตอบแทน นี่คือถ้าทำธุรกิจเราก็จะมีโบนัสให้เรานะครับ ถ้าเรามียอดถึงตามกฎเกณฑ์บริษัทที่แนะนำ ที่ที่ที่ทำไว้นะครับ ตามแผนการตลาด ตัวอย่างสินค้าในบริการของเราก็มีสินค้าเพื่อสุขภาพความงามอาหารเสริมวิตามิน สินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราก็ใช้อยู่แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนมา ที่ที่ซื้อนะครับ ปรับที่ใช้ให้มันตรงประเด็นเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปแล้วครับ เรามาดู บทบทบาทของคุณ การแนะนำหุ้นส่วนอ่าเรามาดูตรงนี้นะครับ ขยายออกมาก็คือการแนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสต่อเดือน เป็นกลยุทธ์ หลักในการขยายเครือข่ายของของคุณนะครับ เป็นการเป็นการเป็นแนวทางนะครับ เป็นกลยุทธ์นะครับ แนะนำคนที่มีศักยภาพในให้เข้าร่วมธุรกิจ หนึ่งคนต่อเดือน สอนให้เขาทำ ตามระบบเดียวกันซื้อใช้แนะนำนะ สร้างเครือข่ายเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่องนะ ความสำคัญของการสร้างเครือข่าย การสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงช่วยให้คุณเพิ่มรายได้จากยอดขาย ทั้งเครือข่ายสร้างรายได้แบบทวีคูณนะครับ พัฒนาทักษะเป็นการเป็นผู้นำและการบริหารทีมอ่ามันจะช่วยในตัวเลยนะครับคุณสมบัติของหุ้นส่วนที่ต้องการหุ้นส่วนในอุดมคติควรมีลักษณะดังนี้อ่า มีความกระตือรือร้นความพร้อมเรียนรู้มีเครือข่ายสังคมที่กว้าง ขวางมีทัศนคติเชิงบวกมุ่งมั่นพร้อมที่จะลงทุนและเวลา พร้อมที่จะลงทุนเวลาและความพยายามเออนี่ก็คือสำคัญนะครับ ต่อไปเรามาดู การทำงานเดือนที่หนึ่งถึงที่สามนะครับ แผนการเติบโตในช่วงสามเดือนแรกนะครับเรามาดูไตรมาสไตรก็สามไตรมาสแรกนะครับเดือนที่หนึ่งใช้สิน เดือนที่หนึ่งซื้อสินค้าหนึ่งออเดอร์แนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสง่ายๆครับรวมเครือข่ายหนึ่งรหัสนะเดือนที่สองก็ทำเหมือนเดิมใช้สินซื้อสินค้าเออซื้อใช้ส่วนตัวหนึ่งออเดอร์แนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสรวมเป็นสองรหัส เดือนที่สามก็ ซื้อใช้ส่วนตัวหนึ่งออเดอร์แนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสรวมเครือข่ายสามรหัสนะเป้าหมายผลตอบแทนนะครับเดือนนี้ก็มีโอกาส รับส่วนลดจากการซื้อสินค้าใช้เองนะ โบนัสจากยอดขายของเครือข่ายถ้าถึงเป้าก็ได้นะครับตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเดือนต่อไป เรามาดูเดือนต่อไป เดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับขายเครือข่าย ขยายเครือข่ายต่อเนื่องนะครับเดือนที่สี่ถึงหก ซื้อใช้ส่วนตัวหนึ่งออเดอร์ต่อเดือนทำทุกเดือนนะครับแนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสต่อเดือนติดตามสนับสนุนช่วยเหลือเขานะครับ ที่มีอยู่แล้วนะหุ้นส่วนที่มีอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายเดือนที่สี่ที่หกนะครับใช้ส่วนตัวบวกแนะนำหนึ่งรหัสเท่ากับเป็นสี่รหัสเดือนที่ห้าซื้อใช้ส่วนตัวบวกแนะนำหนึ่งรหัสรวมเป็นห้ารหัสเดือนที่หกซื้อใช้ส่วนตัวบวกแนะนำหนึ่งรหัสรวมเป็นหกรหัสเห็นไหม หกรหัสติดตัวเราละนะมีเพื่อนถึงหกคนละ เป้าหมายรายได้และผลตอบแทนมีเครือข่ายหกรหัสคุณจะได้รับดังนี้ก็คือโบนัสจากยอดซื้อส่วนตัว โบนัสจากยอดซื้อสมาชิกในเครือข่ายนะครับมีส่วนต่างนะครับถ้ารวมยอดถึงก็ได้อย่างอย่างที่ผมพูดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สองพันห้าร้อย คะแนนขึ้นไปถึงจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัสพิเศษจากการขยายเครือข่ายนี่คือถ้ามียอดเยอะก็ได้เยอะนะครับ มันก็จะ step ขึ้นไปครับ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าเรามีการยอดซื้อขึ้นนะครับ โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งมันก็มีนะครับถ้าเราขยายมันก็มีโอกาส เดือนต่อไป เดือนที่เจ็ด ถึงเดือนที่เก้าอ่าเห็นไหมก็ทำเหมือนเดิม ขยายเครือข่ายต่อเนื่องไปนะครับทำเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละนะครับ เดือนที่เจ็ดซื้อใช้ส่วนตัวบอกแนะนำหนึ่งรหัสอ่าเดือนที่เจ็ดอาจจะเจ็ดรหัสเดือนที่แปดเหมือนเดิมนะครับเรามีแปดรหัสเดือนที่เก้าก็มีเก้ารหัสเห็นไหมเป้าหมายครบเก้าเดือน ก็ดำเนินเป้าหมายไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยถ้าประเมินดูนะนะ เราก็มีโอกาสถึงเป้าหมายเร็วขึ้นละอ่ากลยุทธ์การเติบโตในช่วงนี้ก็คือช่วงนี้ก็มาวิเคราะห์หน่อยกลยุทธ์ก็คือ สอนสมาชิกในเครือข่ายให้เริ่มสร้างทีมของตัวเอง จัดกิจกรรมสัมมนาอาจจะมีร่วมกิจกรรมบ้างนะเครือข่ายเราที่เติบโต ออนไลน์ทางออนไลน์นะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้มาแชร์ประสบการณ์ทำไมซื้อยังไงขายแนะนำยังไงอะไรเงี้ยนะครับสินค้าประทับใจตรงไหนอะไรประมาณนี้ ความสำเร็จนะ เล็กๆน้อยๆก็ได้หมดครับสร้างระบบติดตามและให้คำปรึกษาแก่สมาชิกในทีมเราก็มีระบบให้แล้วนะครับ มีลิงก์มีอะไรต่างๆครับเราก็ไปศึกษาแชร์ให้เห็นภาพครับ ต่อไป เก้าละ สิบถึงสิบสองนี่ บรรลุเป้าหมายละช่วงเดือนสุดท้ายของปีแรกเราก็ เดือนที่สิบซื้อใช้ส่วนตัวแนะนำหนึ่งรหัสรวมเป็นสิบรหัสเดือนสิบเอ็ด ใช้ส่วนตัวแนะนำหนึ่งรหัสเป็นสิบเอ็ดรหัสเดือนสิบสองใช้ส่วนตัวหนึ่ง ส่วนตัวบอกแนะนำหนึ่งรหัสรวมเป็นสิบสองรหัสเนี่ยตอนนี้เราครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละถึงเป้าหมายเราแล้ว เมื่อสิ้นสุดปีเดือนที่สิบสองคุณจะบรรลุเป้าหมายในการสร้างเครือข่ายสิบสองรหัสซึ่งเป็นรากฐานสำคัญเออสำคัญเลยนะครับ สำหรับการเติบโตในปีถัดไปนะครับ ก้าวต่อไปบรรลุเป้าหมายนะคือพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำการบริหารทีมขนาดใหญ่ วางแผนนะครับนี้เราก็ต้องวางแผนแล้วก็ต้องไปศึกษาบริษัท งานใหญ่ๆนะครับให้เห็นภาพขยายเครือข่ายในปีที่สอง สร้างระบบการสอนพัฒนาผู้นำรุ่นใหม่เตรียมความพร้อมการเลื่อนตำแหน่งในองค์กร ต่อไป อ่าเรามาดู ประโยชน์และผลตอบแทนนี่เขาขยายเห็นภาพนะครับรายได้การซื้อใช้ส่วนตัวก็มีส่วนลดสมาชิกสำหรับซื้อสินค้า สมาชิกก็ซื้อสินค้าราคาสมาชิกไปแล้วเราคะแนนมาเราได้คะแนนบริษัทมอบคะแนนให้เรา มารวบรวมเพื่อปันผลให้เรานะครับ สิทธิพิเศษและโบนัส โปรโมชั่นเฉพาะสมาชิกอ่าสมาชิกก็ได้โปรโมชั่นอะไรต่างๆบริษัทจัดให้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปเลือกดู แต่แต่ละเดือนไปนะครับรายได้จากการแนะนำหุ้นส่วนก็โบนัสจากการแนะนำสมาชิกครับ ค่าแนะนำไม่มีนะครับแต่เป็นการลักษณะว่าสมาชิกซื้อสินค้าจะมีคะแนนจากการซื้อสินค้าบริษัทเก็บไว้ให้นะครับ สมาชิกก็ได้ไม่ได้เอาเปรียบสมาชิกสมาชิกก็ได้สินค้าแล้วก็ได้ส่วนลดไปในการเป็นสมาชิกนะครับ ส่วนแบ่งยอดขายก็ตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราระดับไหนก็ได้แบบนั้นนะครับได้ระดับนั้นนะครับ โบนัสตามระดับความลึกของเครือข่ายอ่าถ้าเรามีเครือข่ายมากเราก็ได้เยอะนะครับ โบนัสรางวัลพิเศษ ความสำเร็จเมื่อครบสิบสองรหัสรางวัลพิเศษสำหรับผู้นำทีมเราอาจจะมี ตำแหน่งถ้าเราถึงเรามีตำแหน่งโบนัสพิเศษอะไรให้นะครับบริษัทก็จะ มีให้ตั้งแต่เข็มเงินเข็มทองอะไรว่าไปจนถึงแพลตินัมตาม step ไปครับอ่า อ่าต่อไป สรุป และความก้าว ต่อไปอ่าผมตั้งใจทำแบ่งปัน หลังเกษียณจะทำเต็มที่ครับอ่าผมผมได้ ตั้งใจจริงๆนะครับเนี่ยผมทำ สรุปแผนการทำงานของเราก็คือ ซื้อใช้ส่วนตัวหนึ่งออเดอร์ต่อเดือน แนะนำหุ้นส่วนหนึ่งรหัสต่อเดือน ขยายเครือข่ายให้ครบสิบสองรหัสภายในหนึ่งปี แค่นี้เองเองนะครับ แค่นี้เองจริงๆสรุปแผนการทำงานนะครับ ความสำเร็จที่รออยู่ก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเครือข่ายที่เติบโตโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งและโบนัสพิเศษพัฒนาทักษะการผู้นำและการบริหารทีม แค่นี้จริงๆครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าอาจารย์สงสัยก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ เอาไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลอ่า ผ่านอีกนิดนึงอ่า ติดต่อผมก็ทำนี้ครับ เว็บไซต์ก็คลิกตรงนี้ได้เลย นะครับก็จะ ไว้สำหรับแชร์ให้องค์กรอะไรต่างๆอ่าดูอีกสไลด์หนึ่งก็แล้วกัน สไลด์สุดท้าย นะ สไลด์สุดท้ายในวันนี้นะครับ คือศักยภาพของธุรกิจ เป็นไปได้นะครับเราก็ต้องเปิด
แต่เรื่องน่าตื่นเต้นสร้างยัง
ตรงนี้ดูศักยภาพหน่อย เราจะได้มั่นใจนะครับดูจนจบเลยนะครับ
Amway Academy
มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนักธุรกิจ
นี่คือมหาลัยแอมเวย์ครับ ออนไลน์
ท่านประสบความสำเร็จแล้วมาแบ่งปันผมก็ขออนุญาตนำแชร์
แสดงว่ายังไม่ได้อ่านนะชีเล่มใหม่ สารภาพมาซะดีใครเพิ่งรู้เรื่องนี้ครั้งแรก
สิ่งดีๆแบ่งปันร่วมกันนะครับให้ความมั่นใจเรามากขึ้น
ผมจะไปบอกคุณทศ ว่าอย่าให้คนพวกนี้เข้าเรียน
นะ ครับ โอเคนะครับ ดูให้ได้นะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
พร้อมหรือยังครับผม กับข้อมูล ศักยภาพของธุรกิจแอมเวย์